สวัสดีครับ ผมบอสทาวรคังครับ วันนี้เรา จะมารับชม หลวงพ่อทวด วัดช้างให้ ปั๊มซ้ำ บล็อกแตก หนังเตารีดใหญ่ ปี สองห้าศูนย์ห้า ครับผม ตอนนี้ ที่อยู่ในมือผมนี่หลวงพ่อทวดครับ หนังเตารีด ปั๊มซ้ำ บล็อกแตกครับ ปีสองห้าศูนย์ห้า นี่ครับเป็นหลวงพ่อทวดเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาครับหลวงพ่อ อันนี้จะเป็นบริเวณ ริ้ว อย่างนี้ครับเป็นเนื้ออย่างนี้ครับ ผิวจะออกดำๆอย่างนี้เป็นร่อง มียาดำครับ ยาดำแล้วก็ตามผิวพระตามซอก จะเป็นยาดำ แล้วก็ตามผิว วันหน้าก็จะเป็นน้ำยา น้ำยาดำเขาเรียกน้ำยาหลวงพ่อทวด ลมน้ำยา ตามผิวแต่ถ้าตามซอกก็จะเป็นยาดำ วัดช้างให้ครับถือว่า เป็นพระ ที่ มหาชนครับ แขวนแล้วไม่ตายโหงครับ วัดช้างให้หลวงปู่ทวด มีไว้ไม่ตายโหง เนี่ยยาดำอยู่ตรงซอก เห็นไหมครับ ตามซอกตามหลังตรงข้างจะเป็น จะเป็นนั้นแต่งด้วย ตะไบครับ ข้างจะเป็นเนื้อตะไบแผ่วๆด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตะไบ อีกเบอร์หนึ่งแล้วตรงนี้จะเป็นตัวตัดครับ ตัวตัดหลวงพ่อทวด ครับผม ตรงนี้จะเป็น ปลายนี้ก็จะงุ้มครับงุ้ม เอกลักษณ์หลวงพ่อทวด ปลายนี้จะงุ้ม โอ้ครับสวยๆครับชัดๆครับ แล้วก็ตรงนี้หลวงพ่อทวดจะเป็นลักษณะนั่ง สมาธิครับ หลวงพ่อทวด สมาธิ แล้วก็จะเป็นนิ้วจีวร พาดครับ นิ้วจีวร พาด ชัดๆครับตรงนี้มียาดำ ในซอกริ้วจีวร แล้วก็มี ยาดำอยู่ในซอกริ้วจีวรแล้วก็จะมี คราบความเก่า หลวงพ่อทวดเนื้อ ตอนนี้เป็นปั๊มซ้ำบล็อกแตกครับ ตั้งแต่สองห้าศูนย์ห้าครับตัวนี้ ตัวจริงนะครับ ตัวจริงนะตะไบแผ่วเบาๆตะไบ เขาลงตะไบแผ่ว ด้านหลังครับ ตะไบแผ่วๆ ถ้าคุณสังเกตดูมือลูบดูคุณจะไม่โดน ตะไบมันแผ่วมากครับ แผ่วมากเลยเราไปดูนะดูเนื้อครับ ดูครับหลวงพ่อทวด นี่ครับเนื้อเป็นอย่างนี้ครับ เนื้อหาเป็นยาดำเห็นไหมครับเห็นยาดำ ที่อยู่ในซอกบัว ในซอกผิวในซอก แล้วก็จะมี อย่างเงี้ยครับเนื้อบริเวณครับ หลวงพ่อทวด วัดช้างให้ครับ แล้วตามผิวก็เป็น อย่างนี้ครับ ผิวหลวงพ่อทวด นะครับดูครับ นี่บล็อกแตกครับปั๊มซ้ำบล็อกแตก สองห้าศูนย์ห้า นี่ครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับ แล้วก็นำไป ปั๊มซ้ำครับ ครับผม ดูครับดูความแท้นี่ครับดูร่องบัวครับดู มาดูตรงนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ ดูผิวมาตรวจ ดูการปั๊ม ชัดๆครับดูครับ อย่างนี้ครับการปั๊ม มาตรวจ นี่ครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ ปั๊มซ้ำบล็อกแตก เห็นไหมครับ เห็นชัดนะ ให้ดูครับชัดๆ นะครับ ช้าๆชัดๆดูกันครับ ห้องแตกในตรงนี้ก็จะแตก ครับผม รอยเท้า จะไม่ชัดครับ มาตรวจ เท้าจะไม่ชัด หรือว่ามันแตกครับ ในการปั๊มซ้ำ นะครับดูครับ อย่างเงี้ย ผิวอย่างนี้แท้เลย บ้าที่หายากมากนะครับ หลวงพ่อทวด เตารีด ครับผมดูครับ โอ้ เป็นอย่างนี้ครับ ปั๊มซ้ำบล็อกแตก นะครับ อย่างนี้ปั๊มซ้ำ ไอ้ตรงนี้มันจะมีรัศมีครับ รัศมี ตรงนี้ นี่ครับ รอยมีรัศมี แล้วก็จะมีรัศมีรอบๆครับ เห็นชัดครับ นี่ครับรัศมี นี่ครับเห็นไหมนี่รัศมี นี่เป็นเส้นๆครับ เส้นรัศมี นี่ครับเห็นไหมรัศมี นี่ครับรัศมี ด้วยบ้องแตกครับดูครับชัดๆเลยนะ เป็นเส้นรัศมีค่ะ ขีดหลายขีด นี่รัศมี นี่ครับ ทำให้คุณดูครับปั๊มซ้ำบล็อกแตก อ่า นี่มันอย่างเงี้ยปั๊มซ้ำบล็อกแตก นี่ครับดูหน้าหลวงพ่อทวดครับ เป็นลักษณะนี้ครับ เนื้อพระก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เนื้อพระ มันร่องยาดำครับ ตามผิว เขาเรียกว่า ยาดำ นี่ครับยาดำ ตามร่องครับตรงไหนมีร่องตรงนั้นมียาดำเลย ถ้าร่องตรงไหนยาดำล้วนๆ ถ้าผิวพระก็จะเป็นน้ำยาดำครับผิวเดิมๆเขาจะเรียกน้ำยา น้ำยาพระทวดครับไปดูนี่ นี่เรียกผิวน้ำยานี่ เป็นผิวน้ำยาของพ่อ ตรงมือตรงแขน ตรงเข่าเขาเรียกผิวน้ำยา เนี่ยครับ นี่พระ เห็นเนื้อเก่าโบราณนะหลวงพ่อทวดนี่ เป็นพระมหาชนนะ ใครเห็นเนาะ สวยครับ แล้วตรงปลายนี่ก็จะงมๆครับ ตรงนี้ จะงมๆครับหลวงพ่อทวด จะงมๆครับงมๆตรงนี้บริเวณ จะงมๆงมๆงมๆครับนี่ครับงมๆปลายหลวงพ่อจะ งมๆครับ ครับผม มันก็ดูผิวดูอะไรกันนะชัด นี่ผมไม่ดูชัดเลยนะช้าๆดูครับดูอยู่รอยบัวนี่รอยกระแทกนะครับ แตกมาเป็นเส้นๆนะครับรอยกระแทก โลหะที่เกิดจากการปั๊มครับ มันแตกกระแทกกันอืม อย่างนี้ครับ ดูร่องนี้ครับผมจะคนดูร่องนี้ร่องบัว เราจะดูร่องนะครับ เราก็มาดูร่องนี้ ตามบัวตามอะไรจะมีร่องร่อง ดูแรงกระแทกครับ นี่มียาดำมันเห็นเลย ยาดำหลวงปู่ทวด นี่ครับผิว ดูข้างครับดู นี่ครับอย่างนี้ดู ข้างหน้า หลวงพ่อจะเป็นอย่างนี้ใบหน้าครับ ตรงนี้ก็จะมีเส้น ของปากครับตรงนี้มีเส้น ตรงนี้มันมีเส้นปากครับ ครับผมมีเส้น ในปาก ว่ามีเส้นครับ บางองค์ก็จะไม่มีครับบางองค์จะไปติดตรง เห็นหน้าอกบางองค์เส้นจะไปอยู่ครับก็เยื่อนไป ทุกคนก็ดูนี่มันจะเห็นนะครับ เห็นเส้นเท้าครับดูครับ ครับผม นี่ ดูพระอย่างนี้ เห็นเส้นเท้านะเส้นนี้ นี่จะมีเส้นเส้นอยู่ บนปลายเท้าครับเป็นเส้นที่อยู่บนปลายเท้า นี่มันจะมีเส้นอยู่ เส้นมันปลายเท้าครับ ดู อืมมีเส้นเส้น ชัดๆครับ ปลายเท้ามีเส้นเส้น นี่มีเส้นอยู่เนี่ยเป็นสันขึ้นมาเลย ปลายเท้าลงมาตรวจ นะครับ อืม เส้นมาเป็นเส้นเส้นนี้เนี่ยเนี่ยเส้นคมๆเนี่ยคมๆขึ้นมาปลายเท้าเนี่ย ในพิมพ์นะ อืม นี่ครับ มันจะมีเส้นๆไหมเส้นๆมันจะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ เส้นปลายเท้า มันจะมีเส้นนะปลายเท้ามีเส้น อย่างนี้ครับเดี๋ยวครับมีเส้นๆ นะครับ ให้เห็นนะครับ นี่พามาดูพระ เอารีดให้นะเส้นขึ้นแล้ว นี่มีเส้นๆนะ นี่ครับเส้นชัดเลยเห็นเส้นไหมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเส้นนะ เนี่ย เส้นหลวงพ่อทวด มีเส้นปั๊มซ้ำครับ ครับผมจะมีเส้นคมๆอยู่อืม แล้วไปดูหลังครับ ดูหน้าหลังพ่อนี่ตะไบครับดู สังเกตด้วยตาเปล่าด้วยอืม ตาเปล่า ตะไบมันจะแผ่วๆครับลงมาเบาครับ หลวงพ่อทวดตะไบมันจะเบามากเลย เบาจน จนคน รู้ว่าตะไบแผ่วเบา ตรงเนี้ยแต่เบอร์นี้มันจะแผ่วเบาตะไบตรงกลางด้วย นะครับ ให้แผ่วเร็ว ตะไบเบาๆแผ่ว นี่ครับตะไบ ใบแผ่วๆเบาๆดูครับ เนี่ยมันแผ่วเบา รู้เลย นี่คนดูเนี่ยนี่ เนี่ยแผ่ว แผ่วเบามากเลยครับตะไบ ละเอียดครับตะไบละเอียดเล็กแผ่วเบา เล็กมากเลย นะครับตะไบแบบแผ่ว ขยายให้ดูครับตะไบมันจะเบาข้างหลังครับดูครับ เวียนพื้นผิวมาด้วย มันช้างง่ายเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับตะไบ ดูพื้นผิว ลักษณะนี้เรามาดูคุณมาดูตรงนี้ ครับมาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีตะไบครับตะไบระหว่าง ขอบข้างตะไบ เป็นคนละแบบนะนี่ตะไบจะใหญ่หน่อยตะไบจะเป็นอีกเบอร์หนึ่งอืม เป็นตะไบแรงๆอีกเบอร์ เนี่ยคุณดู นี่ครับตะไบ นี่ตะไบอีกเบอร์หนึ่ง แล้วแทงตะไบไว้อย่างนี้ เห็นไหมครับตะไบ นี่รอยตะไบนะครับดูรอยตะไบด้านข้าง ส่วนมีรอยตะไบ ด้านขอบข้างครับตรงขอบครับนี่ครับ รอยตะไบขอบหลวงพ่อ ส่วนมีรอยตะไบรอยตะไบข้างๆ นี่ครับตะไบหลวงพ่อ จะเป็นตะไบใหญ่ๆครับตะไบจะใหญ่ขอบข้าง ดู การแต่งพิมพ์แต่งอะไรก็เป็นลักษณะนี้แต่งเรียบร้อยครับหลวงพ่อ แต่ง ตรงนี้ก็จะเป็นตะไบครับตะไบ อืม นี่ตะไบเหมือนกันนะดูครับ นี่มาตะไบ ครับ ตะไบหลวงพ่อ ขึ้นมาแล้ว อืม นี่ครับผิวนี่เป็นยาดำครับผิว ครับผม นี่ครับผิวอย่างนี้ นี่ตะไบ มีรอยตะไบครับ คุณดูรู้ว่าเวลาคุณดูตะไบนี้ขึ้นมานี่จะเป็นตะไบ อีกตัวหนึ่งนะดูครับ นี่ครับตะไบ ครับคุณดูข้างตัวตัด ตัวนี้เป็นรอยตัดครับรอยตะไบ ส่วนตัวตัดหลวงพ่อทวดนี่นี่ตัวตัดอืม เป็นอย่างนี้ครับ นี่ ทั้งตะไบทั้งตัวรอยตัดทั้งอะไรมีครบครับ นี่ครับตะไบ นี่ครับเป็นผิวข้าง นี่ครับนี่ตัวตัด พ่อครับนี่ นี่มีรอยผ้าเป็นผิวว่ามัน คล้ายๆมันเป็นตัว โดนตัวล็อกตัวอะไรเงี้ยเป็นผิว ไม่มีอะไรครับเป็นภาพแท้ครับ นี่ครับอืม เรามาดู ดูยาดำดูอะไรกันพิจารณา ยาดำเป็นหลักพิจารณา นี่ครับ อย่างเงี้ยเห็นผิวหลวงพ่อเรื่อยๆพิจารณาทุกอย่างลมน้ำยาผิว น้ำยาเป็นยังไงน้ำยาพระทวดนี่ครับผิวน้ำยา มีทั้งยาดำและน้ำยาอะไรตรงนี้ครบเลย นะครับ มาดู ดูฝั่งนี้ครับ นี่ นี่ครับตัว นี่แล้วแตกครับอืมจะมีแตกอยู่อืม มีแตกอยู่มุมเห็นไหม มุมข้างนี้ มีแตก ตัวนี้ก็จะเป็นรอย ตะไบตัวตัด ครับผม นะครับ นี่ครับ พุทธคุณนี้ดีเด่นครับ เมตตามหานิยมครับหลวงพ่อทวด นี่อันตราย ครับผม นี่อันตรายแคล้วคลาดครับ นี่ตะไบแผ่วๆดูดูได้ดูช้าๆชัดๆ เอาละครับ วันนี้ก็ ขอบคุณครับที่ รับชมและติดตาม ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ